โอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็อยู่กับผม Malbat เช่นเคยนะครับอยู่เกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมีแนวทางนะครับแล้วก็เทคนิคการเล่นปืนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาก็คือ Winchester นั่นเองนะครับผมสำหรับปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับบางคนก็อาจจะรำคาญไปเลยก็ได้นะครับสำหรับปืนนี้ที่แบบใครบางคนที่ยังยิงไม่เป็นไม่รู้จังหวะการยิงไม่รู้ว่ามันต้องชักแม็กหรือว่า reload ยังไงที่แบบว่าให้แบบถูกต้อง นะครับมากขึ้นนะครับผม 80% นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาสอนนะครับเอาสอนตามที่ผมเข้าใจตามที่ผมฝึกเล่นแล้วก็ยิงไปแล้วก็สังเกตไปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็เลยเอามาแบ่งปันแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้เอาไปฝึกเล่นกันได้นะครับปืนนี้ก็เป็นปืนที่แรงเป็นปืนที่โกงปืนหนึ่งเลยนะครับผมแต่ถ้าตอนที่เรา scope เมื่อไรที่แบบศัตรูมีเกราะ3หมวก4เอ้ยเกราะหมวก3หมวก3ก็อาจจะทำให้เรายิงเบาขึ้นครับสำหรับการ scope แต่ถ้าเรายิงแบบไม่ scope มันจะทำให้ปืนแรงขึ้นมากเลยนะครับผมสำหรับปืนนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซนฟรีสไตล์นะทุกคน โอเคครับผมก็เข้ามาในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จะมาสอนในระดับ 3 เลยนะครับผมปืนมันจะเป็นปืน up น่าจะมี 3 ระดับนะครับผมจะมาสอนในระดับ 3 นะครับสำหรับปืน Winchester นะครับผมปืนนี้ปืนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับผม ก่อนอื่นจะมาทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายก่อนนะครับผมปืนนี้มีทั้งหมด 12 นัดนะน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็เป็นปืนที่ยิงออกไปนัดหนึ่งแล้วจะออก 2 นัดนะครับผมยิงออกไปทีหนึ่งออก 2 นัดนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ชักแม็กนะ มันจะเป็นปืนที่ยิงไปแล้วก็ชักนะครับยิงแล้วก็ชักคล้ายๆซองใหม่นะครับแต่ว่ามันจะช้ากว่าซองใหม่นิดนึงนะครับผม แบบนี้ครับผม โอเค มันมี 12 นัดก็จริงนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้ยิงออกไปแค่ ไม่ห้ามต่ำกว่า 6 เม็ดนะครับผม ให้มันเหลือประมาณ 6 เม็ดนะครับแล้วก็ชักแม็กนะครับผมหรือว่าเราจะยิงออกไป 2 ชุดก็ได้นะครับแบบนี้นะผม แล้วก็กดชักแม็กครับผมมันจะชักแม็กทีเดียวนะครับผมถ้าสมมุติว่าเรายิงออกไปทั้งหมด 12 นัดนะครับผมมันจะชักแม็ก 2 ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะครับถ้าเรายิงออกไปแค่ ไม่ต่ำกว่า 6 นะครับผมเรายิงไป อันนี้ตอนนี้เหลือ 6 เม็ดนะครับผมเราก็จะชักแม็กนะครับผมมันจะ reload แค่ครั้งเดียวถ้าเรายิงออกไปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นไหมครับตรงจุดเป้าตรงกลางนะครับผมมันจะชักแม็ก2ครั้งนะครับผม ผมแนะนำให้ยิงห้ามต่ำกว่า 6 เม็ดนะครับสำหรับปืนนี้นะครับผม มันจะเป็นปืนที่เล่นง่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับปืนนี้มันจะเป็นปืนที่แบบว่า มันจะไม่ดูดตัวขนาดนั้นนะครับผมมันเป็นปืนที่แบบว่าไม่ดูดเลยอะดูถ้าเราลากไปแรงๆนะครับมันจะเลยหัวเลยนะ เห็นปะ มันจะเลยครับ ผมแนะนำว่าสำหรับปืนนี้ผมแนะนำให้ลากเบาๆนะครับลากเบาก็โดนแล้วนะครับมันเป็นปืนที่ลากหัวง่ายมากนะครับปืนนี้แล้วก็เป็นปืนที่แรงแล้วก็โกงนะครับผมสำหรับการ ยิงไม่ scope นะครับผมถ้าเรายิงแบบ scope นะครับสำหรับศัตรูที่มีเกราะหนานะครับหมวกหนามันจะเบามากนะครับสำหรับการลากหัวนะครับมันจะเข้าแค่140 150เองนะครับผม ศัตรูก็จะไม่ตายนะครับผมไม่เหมือนกับพวก Woodpecker นะที่แบบ scope ไปแล้วเม็ดเดียวตายนะครับผม นะมันเป็นปืนที่ลากง่ายนะครับมันจะลากง่ายมากครับเราลากไปเบาๆก็โดนนะครับผม ปืนนี้เห็นปะ เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเรายิงแรงเกินไปเหมือนเมื่อกี้ผมก็ยิงแรงนะแบบว่าลากแรงเกินไปมันก็จะไม่โดนหัวนะครับสำหรับปืนนี้ก็ปืนนี้มันก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน มันต้องยิงห้ามต่ำกว่า6เม็ดนะที่ผมแนะนำหรือนะครับหรือว่าจะยิงทั้งหมด12นัดเลยก็ได้ แต่ว่าเราต้องหาอะไรวะหาจังหวะในการตั้งไอวอลตั้งอะไรเพื่อรีแม็กนะเพราะว่าถ้าเรายิงทั้งหมดแม็กมันจะรีแม็ก2ครั้งนะครับผมแต่ที่แนะนำผมแนะนำให้ยิงออกไป2แม็กหรือว่า3แม็กนะครับผมห้ามต่ำกว่า6เม็ดนะมันทำให้เราเล่นง่ายนะครับต่อการไฟมันเป็นปืนที่สามารถชาร์จได้ด้วยนะครับแล้วก็ยิงระยะกลางได้ แต่ระยะไกลผมไม่ค่อยแนะนำนะระยะไกลมันแบบมันเบามากนะผมถ้าเป็นพวกเกาะ4หมวก3นะประมาณนี้ผมจะทำให้ดู เกาะ4หมวก3นะครับผม สำหรับการยิงตัวที่แบบเดี๋ยวลืมสอนตัวนี้แบบไม่มีเกราะไม่มีหมวกเลยนะครับผม มันจะเข้าเม็ดละ80นะทุกคนเห็นปะ ไม่ว่าจะยิงโดนตัวตรงไหนนะครับก็จะเข้าเม็ดละ80นะสำหรับไม่มีเกราะนะครับผมโดนหัวก็400อัพนะครับประมาณนี้ แต่ถ้ามีเกราะ4หมวก3มันจะเข้าตัวละเท่าไหร่29นะครับ มันเข้าเม็ดละ29นะครับผมสำหรับ เกราะ4นะครับ แต่ถ้ายิงตัวที่แบบว่ามีเกราะที่แบบสามารถเสียหายได้นะครับมันก็จะมี damage ที่แรงขึ้นมานะครับ up ขึ้นมาเรื่อยๆนะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันก็จะแบบแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก29ขึ้นมา33ขึ้นมา40ขึ้นมา50นะครับผม สำหรับการยิงหัวนะหมวก3ก็อยู่ที่210นะครับแต่ว่าสำหรับการ scope นี่มันจะเบามากทุกคน เห็นปะ มันเข้าแค่151เองนะครับผม การยิง scope ยิงหัวนะครับสำหรับที่แบบมีพวกเกราะ3หมวก3อะไรแบบนี้นะครับผม เห็นปะ มันเบามากนะครับสำหรับปืนนี้ เห็นปะ scope มันจะเบามากครับถ้าศัตรูแบบมีหมวกหนาเกราะหนานะครับมันจะเป็นปืนที่เบานะครับสำหรับการ scope ผมเลยต้องแนะนำว่าให้ยิงแบบไม่ scope นะครับถ้ายิงได้นะครับผมระยะประมาณนี้ ยิงไปแบบนี้ นี่ครับ มันก็จะแรงกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้แรงถึงขั้นแบบ damage เวอร์นะครับผม อ่ะเบอร์นี้มันก็จะประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยนะครับสรุปง่ายๆหลักๆเลยก็คือยิงห้ามต่ำกว่า6เม็ดนะครับผม ให้แม็กมันเหลือ6เม็ดนะครับจะได้ชักแม็กทีเดียวนะครับผมถ้าเรายิงทั้งหมดมันจะชักแม็ก2ครั้งนะครับผม นี่ตอนนี้เราเหลือ6นัดแล้วก็กดสับแม็กเลยครับมันก็จะชักแม็กแค่ทีเดียวนะครับผมหรือว่าจะยิงแบบซองใหม่ก็ได้นะครับยิงสับยิงสับแบบนี้ แต่ก็ มันจะช้ากว่าซองใหม่นิดนึงนะครับถ้าเรายิงแบบสับนะครับผม ก็ปืนนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่น 4v4 กันนะครับผมก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็เล่นง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับปืนนี้นะครับผมก็มันจะมีขีดจำกัดของมันด้วยนะครับผมปืนนี้ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับถ้าศัตรูมีเกราะหนาที่แบบ กันปืนได้นะครับผมแนะนำว่าเอาแอนดูนะครับมา กันปืนนี้นะครับผมในแรงนะครับผมจะกันปืนนี้ได้ดีเยี่ยมมากนะครับถ้าเป็นปืนเจาะเกราะนะ ผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน 4v4 นะครับผมก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ เอาไปฝึกสอนฝึกเล่นก็ได้นะครับผม เจอกันที่ 4v4 ครับ โอเควัยรุ่นเข้ามาในเกมแล้วครับ เกมนี้มีปืนใหม่นะ ฝั่งนั้นมีอะไรบ้างเปิดจุด2โคโน่คาชิยะ ฝั่งเราออสการ์คาชิยะแล้วก็มีลิงแล้วก็ไม่มี skill กดตัวหนึ่ง ข้างหน้าเลยวะ นะเกือบดาว ดาว
First blood.
เราก็เกือบแห้งนะ โดนซองพกไปเกือบตาย ตอนนี้เพื่อนเราโดนวะเฮ้ยเพื่อนเอาไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่ เพื่อนเอาหมดวะเพื่อนเอาหมดวะ ดาว โอ้ยปิง
Double kill.
104เพื่อนตาย
Triple kill.
เน็ตปิงเมื่อกี้100กว่าเลย เอาเพื่อนกดงง รายงานทีมตัวเองไม่เอานะเพื่อน ไม่เอานะ ไม่ได้โปรนะ ไม่ได้พัดแนวด้วยเล่นมือสด ใส่ถุงนิ้ว โอเค ไม่เป็นไรทุกคนไม่มีปืนใหม่ไม่เป็นไรผมได้สอนไปแล้วนะก็ให้ทุกคนไปฝึกเล่นกันเอานะครับหวังว่าจะ เป็นแบบ
Resources here.
ข้อดีๆให้ทุกคนแล้วกันนะผมมีอะไรก็แบ่งปันนะบอกไม่เคยกักนะ
Restored EP for everybody.
เราเล่น Desert นะ ไม่เจอ แล้วก็สามมัน อุ้ยโดนสะกิด
Thanks.
เขามีตัดเลือดด้วยนะไว้ข้างหน้าผมตัวนึง เฮ้ย มันล็อกตีนวะ ดาวสอง โอ้โหแม่งชุบกัน
First blood.
โอ้โหเพื่อนได้คิวหมดเลยมาชุบกันหมดเลย เก็บ4ครับ damage 600เก็บ4โอ้โหผม damage 2,000สุดยอดเพื่อนสุดยอด ไม่เป็นไรครับเรากากเองครับเราโง่เองเมื่อกี้ เราจะเล่น Desert นะ
Resources here. Need equipment.
โอ้เต็มเลยฝั่งนั้นนะ3ตัวนะ ยิงแรงจัด สวย มันล็อกชอบล็อกตีนอะเป็นไรวะ เป้าชอบล็อกตีน เฮ้ย แตก
First blood.
ฮะ เอาหน่อย
Double kill.
สวย
Thanks.
ทำไมเราหานี้วะทุกคน จัด
Resources here.
Resources here.
เราจะจับ AW เลยแล้วกันนะ
Resources here.
เปลี่ยนตั้งค่าก่อน
Thanks. Resources here.
มาครับเราจะเป็นมือสไนให้ทีมนะเกมนี้ มีตัวออกขวามานะตัวหนึ่งเห็นไหมแป๊บๆนี่ไง โอ้โห
Enemy spotted.
ดาว
First blood.
ไอ้หนุ่มน้อย ทำทรงจะมายิงหัว ทำทรงตึงเหรอจ๊ะตึงเหรอจ๊ะเออลองชาร์จ300
Double kill.
300 300 2-2เพื่อนใจเย็น หาตัวศัตรูให้เจอกัน ตอนนี้ อุ้ยฝั่งนั้น มันชุบกันเพื่อนมันชุบกัน สวย ตัวหนึ่งข้างหลังเพื่อนข้างหลังข้างหลัง สวย
Kill.
นี่แหละนี่แหละ สวยงามโอเคก็คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับก็เอาเทคนิคดีๆหรือว่า อะไรที่แบบเป็นแบบที่แบบมันเอามาบอกได้อะก็จะเอามาสอนมาบอกทุกคนนะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับ